ตอนนี้คุณลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนอยู่คะ
สนใจเป็น Honda City EX 2003ค่ะตอนนี้รถอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่350,000นะคะ
ขอดูเป็นสเปคได้ไหมคะเป็นรถมือสองใช่ไหม
ใช่ค่ะดูตามนี้ได้เลยค่ะตรงสเปค
อันนี้ลดได้สูงสุดนี่เท่าไหร่คะ
ลดได้ประมาณ290,000
มันลดได้ต่ำกว่านี้อีกไหมคะ
เป็น220,000ได้ไหมคะเพราะเป็นประกันชั้นหนึ่งอะค่ะ
แต่รถก็ยัง ใช้งานมาเยอะนะคะมีรอยถลอกอยู่ที่กระโปรงด้วยด้านข้างก็มี ฟิล์มมันก็เริ่มแบบว่าเสื่อมสภาพแล้ว
ถ้าเป็น 220,000เหรอคะ
ลดอีกได้ไหม
แต่ราคาศูนย์เป็น250,000นะ
นี่มันก็เป็นแบบว่ารถก็ใช้งานมานานอยู่นะคะก็แบบว่าลดได้อีกไหม
แต่มีอีกรุ่นหนึ่งคุณลูกค้าสนใจไหมราคาใกล้เคียงกันเป็น BM
ใช้งานหนักไหม
ใช้งานไม่หนักค่ะเป็นสเปคประมาณนี้เลย
อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ280,000
ตอนนี้สนใจเป็นตัว Honda EX ค่ะประมาณสัก210,000ได้ไหมคะ
สูงสุดเป็น220,000ได้ไหมคะเพราะว่ามีประกันชั้นหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ระบุชื่อคนทำประกันด้วย
อ่าก็ใช้งานหนักนะคะถ้าลดได้ก็จะปิดเลย
210,000ใช่ไหมคะ เป็น215,000อย่างนี้หรือ210,000ถ้วน
210,000ถ้วนได้ไหมคะ
แต่ประกันชั้นหนึ่ง3 เดือนเลยนะคะ
เท่าไหร่คะ
210,000แล้วกันค่ะ210,000
ได้ค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรา นัดวันซื้อกันเลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ